สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาสร้างเส้นตั้งฉากจากจุดภายนอก และสร้างเส้นตั้งฉากจากจุดภายในนะคะ โดยใช้วงเวียนนะคะ อันดับแรกค่ะพวกเราสร้างนะคะ อันดับแรกเราจะสร้าง เส้นตั้งฉากที่มาจากจุดภายนอกก่อนนะคะ พวกเราสร้างรังสีขึ้นมาค่ะ ครูสร้างเป็นรังสี AB นะคะ จากจุดภายนอกครูเอาเป็นจุดนะคะ จุด Q แล้วกันนะคะ ภายนอกคืออยู่นอกเส้นตรง AB เนี่ยค่ะ แต่เราจะสร้างให้ตั้งฉากนะคะ ตั้งฉากเส้นนี้ตั้งฉากกับ AB ตั้งฉากคือทำมุม 90 องศานะคะ ทีนี้เรากางวงเวียนนะคะ รัศมีพอสมควรนะคะ เรากางวงเวียนรัศมีพอสมควรค่ะ เราจะใช้จุด Q นะคะ เป็นจุดศูนย์กลาง วาดส่วนโค้งให้ตัดกับเส้นตรง AB นะคะ นี่ ปึ๊บนะคะ นี่ วาดส่วนโค้งให้ตัด ได้จุดตัดแล้วตั้งชื่อจุดตัดค่ะ C D หลังจากนั้นค่ะ พวกเราจะใช้จุด C กับจุด D ที่เป็นจุดตัดที่สร้างขึ้นใหม่เนี่ยค่ะ เป็นจุด ศูนย์กลางนะคะ โดยกลางรัศมีนะคะ จะเท่าเดิมอีกก็ได้นะคะ หรือจะกางพอสมควรเท่าไหร่ก็ได้อะกูเอาเท่าเดิมนะคะเนี่ยค่ะ ครูใช้จุด C เป็นจุดนะคะนี่ จุด C เป็นจุดศูนย์กลางวาดส่วนโค้งค่ะ ปั๊บเนี่ยค่ะได้แล้ว หลังจากนั้นไม่ต้องหุบค่ะ เท่าเดิมเลย เปลี่ยนใช้จุด D เป็นจุดศูนย์กลางนะคะ วาดส่วนโค้งค่ะ ปั๊บเนี่ยค่ะ เราจะได้นี่ จุด นะคะจุดตัดเกิดขึ้นระหว่าง2เส้นนะคะQR ก็ได้ หลังจากนั้นลากเชื่อมค่ะเนี่ยค่ะเนี่ยจะเป็นเส้นตั้งฉากนะคะ พวกเราก็ ปึ๊บนะคะลากเชื่อม นะคะ จะได้ว่าเนี่ยค่ะดังนั้นจะได้ว่า ส่วนของเส้นตรง QR นะคะสัญลักษณ์ตั้งฉากนี่ ตั้งฉากกับ เส้นตรง AB คือทำมุมเท่าไหร่คะ90 องศานะคะนี่จุดนี้เป็นจุดตัดนะคะเอาเป็นจุด P ก็ได้นะคะอย่าลืมนะคะเมื่อไหร่เกิดการ ตัดกันนะคะโอเคนะนะคะอันนี้สร้างเส้นตั้งฉากจากจุดภายนอกนะคะ ทีนี้เราจะสร้างเส้นตั้งฉากจากจุดภายในเหมือนเดิมค่ะอันดับแรกพวกเราสร้าง รังสีขึ้นมานะคะ รังสี PS จากจุดภายในเอาจุดอะไรดีอ่ะ ครูเอาจุด C แล้วกัน พวกเรากางวงเวียนให้รัศมีพอสมควรค่ะ เราจะใช้จุด C เป็นจุดศูนย์กลางแล้ววาดส่วนโค้งให้ตัดกับเส้นตรง PS นะคะอ่ะครูกางแล้วค่ะ นี่นะคะ C เป็นจุดศูนย์กลางวาดส่วนโค้ง นี่ให้ตัดกับ PS นะคะอ่ะจุดรอยตัดที่นี่เป็น M นะคะจุดพอดีกับ S เลยเป็น N นะคะเป็น MN หลังจากนั้นค่ะ กางวงเวียนให้มีรัศมียาวเท่ากันค่ะเอาพอสมควรแล้วก็เท่ากัน เราจะสลับเหมือนเดิมค่ะ เอา M เป็นจุดศูนย์กลางก่อนวาดส่วนโค้ง แล้วก็มา N เป็นจุดศูนย์กลางวาดส่วนโค้งนะคะ แล้วก็ลากเชื่อมกับเส้นกับจุด C เนี่ยค่ะ ขึ้นไปนะคะ จะได้เส้นตั้งฉากอ่ะครูกางเท่านี้นะคะ นี่ จุด M เป็นจุดศูนย์กลางวาดส่วนโค้งนะคะ เหมือนเดิมค่ะ กางเท่าเดิมเลย ไม่หุบเข้า นี่ N เป็นจุดศูนย์กลาง วาดส่วนโค้ง เกิดจุดตัดเกิดขึ้นเนี่ยค่ะจุดตัดนี้W ก็ได้ แล้วหลังจากนั้นนักเรียนลากเชื่อมค่ะ นี่ จะได้แล้วค่ะ เส้นตั้งฉาก ดังนั้นพวกเราจะได้ว่านะคะ ส่วนของเส้นตรง CW นะคะ ตั้งฉากกับเส้นตรงอะไรคะ P อะไรคะที่เราสร้างไว้ตั้งแต่เริ่มต้น PS โอเคนะคะ นี่ก็จะเป็นการสร้างเส้นตั้งฉากที่มาจากจุดภายนอกนะคะ แล้วก็มาจากจุดภายใน